สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆนานาทุกท่านครับผม สำหรับมื้อนี้ก็เป็นวันอังคารที่ ยี่สิบ เดือน สี่ ปี หกสี่ ทางค่ายเซียนคืนเมืองสุรินทร์ก็สิได้มาจัดโปรชุดดักนกกวักให้พี่ให้น้องกันครับผม เนี่ย นี่ก็เป็นรายละเอียดสินค้าใหม่ๆครับผมที่ทางค่ายเซียนคืนได้นำมา จัดโปรให้พี่ให้น้องกันครับผม อ่ะเดี๋ยวมาชมรายละเอียด สินค้ากันเลยครับผมนี่เป็นชุดละ เก้าร้อยเก้าสิบบาทครับผมนี่ฮะชุดละเก้าร้อยเก้าสิบบาท รายละเอียดชุดเก้าร้อยเก้าสิบบาทก็สิมีลำโพงให้เลือกอยู่สองสีครับผมเป็นสีดำกับสีแดง นี่ครับผม นี่ฮะสีดำสีแดงครับผม นี่ก็เป็นชุดโป้ที่ทั้งค่ายได้นำมาจัดให้ครับผม ก็เป็นรุ่นเดียว กับลายพรางครับผมต่างกันแค่สี นี่ครับ ต่างกันแค่สี หนึ่งชุดสิได้ยังแน่เดี๋ยวมาชมรายละเอียด เนื้องานกันเลยครับผม นี่ฮะ อ่ะชิ้นแรกก็เป็น คืนแขวนสี่สิบเอ็ดบวงครับผมคืนแขวนสี่สิบเอ็ดบวงพร้อมลังเก็บ นี่ฮะ แล้วก็ กระดิ่งสองอันครับผม ลำโพงหนึ่งตัว นกกวักย่างหนึ่งตัว พร้อมด้วย memory ครับผมนี่ฮะ ก็คือ เข้าใจง่ายๆก็คือชุดพร้อมต่อครับผมเก้าร้อยเก้าสิบบาทเป็นชุดพร้อมต่อพร้อมดัก นี่ฮะหรือท่านที่สิสั่งก็โทรมาคุยรายละเอียดกันอีกที่นึงก็ได้ครับผมตัวนี้ก็เป็น รายละเอียดที่ทั้งค่ายได้ นำมาแจ้งให้พี่ให้น้องได้ เบิ่งได้ทราบกันครับผมตามวันที่ที่ทั้งค่ายเซียนขืนมุสลิมได้เปิดขายครับผม เป็นชุดเก้าร้อยเก้าสิบบาท นี่ฮะ พร้อมส่งเก็บปลายทางครับผมตัวนี้บ่ได้บวกเพิ่มก็คือ เป็นรายละเอียด ใหม่ๆครับผมที่ทางขายเซียนคืนได้นำมาเปิดขายให้พี่ให้น้องกันครับผมนี่ฮะ เดี๋ยวมาชมรายละเอียดเพิ่มเติมกับคืนแขวนครับผมเบิ่งกันหลายๆชุดนี่ฮะรายละเอียดเบิ่งกันไกลๆให้ชัดเจน ในการซื้อขายกับทางขายกับเปิดขายกันตามวันที่ครับผมรายละเอียดเนื้องานกับตามภาพข้างหน้าที่ท่านเห็น มักชอบกับทักเข้ามาครับผมนี่ฮะ ส่วนลังเก็บนี่ เอาแบบตัดขาสั้นก็ได้ด้วยครับผมหรือว่าแบบยาวก็ได้นี่แต่ทางขายเซียนคืนที่ส่งไปให้แบบยาวครับผม เผื่อบางท่านอยากไปใส่คืนลักหรือว่า นี่ฮะ ใส่หลายแบบครับผมอยากใส่คืนลักดันให้เอ็นมันตรงก็ นำไปใส่ได้ครับผม แต่อยากได้อยากได้สั้นก็ใส่มีดตัดก็ได้ครับผมเนี่ยวางเทิงเขียงก็ซับเลยครับผม ทางขายเซียนคืนก็มีทั้งสองแบบแบบตัดขาออกกับบ่ตัดครับผมนี่ฮะ แต่ถ้าบ่ตัดไปก็ใส่ประโยชน์ได้หลายอย่างครับผมนี่ฮะทางขายกัน เน็บไว้ให้เลยครับผมนี่ฮะ ใส่เน็บเขาลองไปไว้ให้ครับผม รายละเอียดสินค้าเนื้องานก็ แจ้งให้พี่ให้น้องได้ทราบกันเรื่อยๆตามวันที่ครับผมตามวันที่ที่ทางขายเซียนขืนเมืองสุรินทร์ได้ นำมาเปิดขายให้พี่ให้น้องกันครับผมเป็นชุดดักนกกวัก หรือว่าสิเป็นคืนลักเดียวคืนผีเสื้อ นี่ฮะระบบล็อก สนใจก็ทักเข้ามาได้ครับผม อ่ะเดี๋ยวขายเซียนขืนเมืองสุรินทร์สิจัด ชุดดักนกกวักให้ชมเพื่อ ความชัดเจนครับผมนี่ฮะ รอแป๊บหนึ่งครับผม นี่ฮะภาพที่อยู่ข้างหน้าท่าน นี่ฮะตัดข้างหลังเดี๋ยวไปก็คือชุดดักนกกวักครับผมครบชุด นี่ฮะ คืนแขวนสี่สิบเอ็ดบวงพร้อมลังเก็บ เมมโมรี กระดิ่งสองอันลำโพงนกกวักย่างครับผม เป็น ชุดพร้อมต่อพร้อมดักครับผมนี่ฮะนี่ชุดพร้อมต่อพร้อมดักก็คือ เก้าร้อยเก้าสิบบาทพร้อมส่งครับผมหนึ่งชิ้นสองชิ้นสามชิ้นสี่ชิ้นห้าชิ้น นี่ฮะ ก็เป็น รายละเอียดใหม่ๆกับผมที่ทางค่ายได้ นำมาแจ้งให้พี่ให้น้องได้ทราบกันครับผมส่วนคืนแขวนก็เป็นคืนแขวนสี่สิบเอ็ดบวงครับผม สี่สิบเอ็ดบวงเพื่อเป็นการบ่เสียโอกาสทางค่ายเซียนขืนเมืองสุรินทร์ก็เฮ็ดเป็นคืนแขวนชุดละสี่สิบเอ็ดบวงครับผม นี่ฮะ อ่ะก็เป็น รายละเอียดใหม่ๆเนาะครับผมก็ฝากพี่ๆน้องๆบอกต่อๆไปนำครับผมสำหรับท่านที่เคย พึ่งเข้าชมพึ่งเห็นกับกดติดตามไว้เลยครับผมทางค่ายเซียนขืนเมืองสุรินทร์มี รายละเอียดใหม่ๆโปรชุดใหม่ก็สิได้แจ้งให้ได้ทราบกันตามวันที่ครับผมเนี่ยแจ้งให้พี่ให้น้องได้ทราบกันเรื่อยๆ เนี่ย ก็สนใจก็ทักเข้ามาได้ครับผมมาสอบถามหรือว่า เขาเฟซเขาไลน์มาเบิ่งรายละเอียดเนื้องานเพิ่มเติมได้ครับผมนี่ฮะเบิ่งรายละเอียดเพิ่มเติมได้ นี่ครับ อ่ะก็ฝากพี่ๆน้องๆบอกต่อๆนะครับผมกับ เป็นรายละเอียดใหม่ๆก็ขอฝากพี่ๆน้องๆเอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับผมสวัสดีครับ